สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอป้าโอ๊ตนั่งกลางแดดอีกเหมือนเดิมนะคะ คุณก็จะเห็นความขาวโอโม <laughs> อากาศที่บ้านอย่างที่บอกไปเมื่อวิดีโอที่แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ไปฟังนะ วาสนารักนะคะ ผู้ชายฝรั่งไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ อากาศเย็นๆ แล้ววันนี้เนี่ยโอ๊ตได้ฝึกโดรนนะคะ คุณที่มาฟังใหม่ๆแล้วคุณก็ไม่รู้ที่มาที่ไปอะว่าโป๊ทำช่องอะไรยังไงนะโป๊ได้มีช่องมาสิบกว่าปีคือช่อง oathka นะคะ แล้วก็มีช่องอื่นๆที่เปิดเพื่อแยกเนื้อหาก็จะมีฝึกภาษาอังกฤษและอื่นๆแล้วกัน อันนี้เกริ่นให้คุณฟังก่อนก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องของเรานะโป๊หัดบินโดรนอยู่ช่วงนี้ก็ได้มาเกือบเกือบเดือนละ ก็ทำไปฝึกบินที่บ้านบ้างที่สนามเด็กเล่นบ้างแล้วแต่แล้วเช้านี้เนี่ยโป๊มาฝึกบินโดรนตอนที่มิสเตอร์เขาถ่ายสนาม วันนี้เนี่ยนะมาคุยกันถึงผู้ชายเดี๋ยวผู้ชายฝรั่งนะโป๊ไม่รู้ในชาติอื่นนะว่ายังไงแต่เอาเป็นว่าเป็นภาพโดยรวมแล้วกันที่ป้าโอ๊ตอะคิดว่านะ น่าจะเป็นแบบนี้แหละ แบบไหนที่คุณคุณจะเลือกนะ จะเลือกมาเป็นคู่ชีวิตอ่ะเป็นสามี นึกถึงอายุก่อนก็จะมีอายุน้อย อายุน้อยน้อยแค่ไหน เอาตอนที่เริ่มทำงานแล้วกัน ก็จะเป็นช่วง ยี่สิบห้า ขึ้นไปถึง สามสิบ แล้วก็จะมีช่วง สามสิบ ขึ้นไปถึง สี่สิบ ปลายๆ แล้วก็จะมีใกล้ๆ ห้าสิบ ไปไปเลยไปเลยถึงเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันนะนะ ช่วงอายุที่เพิ่งเรียนจบอ่ะเอาเป็นว่าเพิ่งเรียนจบนะ แล้วก็เริ่มทำงานก็จะเป็นช่วงอายุน้อยๆหน่อย เหล่านี้เขาจะยังไม่มีความมั่นคง เพราะว่าเขาเพิ่งจะเริ่มทำงาน เพิ่งจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา ซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลาว่าแค่ไหนยังไงแต่ละคนไม่ไม่เท่ากันความขยันความกระตือรือร้นหลายๆอย่างประกอบกันนะ กรณีนี้ไม่พูดถึงว่าคนที่มีฐานะทางบ้านของพ่อแม่ดีอยู่แล้ว อันนี้ไม่พูดถึงนะ พูดถึงตัวตนของเขาเองก่อนนะ ถ้าคุณเลือกแบบนี้คุณก็ต้องไปช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากิน ช่วยทุกสิ่งอย่าง ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย แล้วก็มีรายรับรายได้มาแบ่งกันอะไรทุกสิ่งอย่างเลยนะ ในในช่วงของอายุเท่านี้ แล้วก็มองไปถึงเรื่องการทำเรื่องขอเอกสารวีซ่าเพื่อที่จะให้คุณไปที่ประเทศเขาประเทศอื่นก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ แต่ที่อเมริกาเนี่ยจะต้องมีให้ผู้อื่นอย่างเช่น ให้พ่อแม่ให้ ใครที่เขามีรายได้มากพอตามข้อกำหนดที่จะ รับ ภรรยามาอยู่ด้วยเนี่ย เป็นคนที่เข้ามาเหมือนกับประกันร่วมกันว่าถ้าผู้หญิงคนนี้เข้ามาแล้ว มีอะไรเกิดขึ้นต่างๆเนี่ยผู้ชายคนนี้สามารถที่จะดูแลได้รับผิดชอบได้ทั้งหมด ซึ่งโดยตัวเองเนี่ยรายได้ตัวเองมีไม่มากพอแต่มีคนอื่นๆที่เขามารับประกันในประมาณนี้ก็คือ โดยตัวเขาเองเขาจะไม่สามารถที่จะรับประกันคุณได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าการเงินเขายังไม่ได้ อันนี้อันนี้คือใน กลุ่มแรกนะอ่ะกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มที่ สร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วนะคะ ตอนที่โบเจอมิสเตอร์ก็คือกลุ่มนี้แหละ เจอตอนที่เจอมิสเตอร์แล้วก็ตกลงปรงใจกันก็ มิสเตอร์อายุสามสิบเอ็ดโบอายุสามสิบสาม ตอนที่เราแต่งงานกันนะนะก็จะเป็นกลุ่มที่สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาแล้วนะคะมีบ้านแล้วมีรถแล้วมี เงินมากพอที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ลำบากแล้วอย่างเงี้ยนะลักษณะแบบเนี้ยก็คือเวลามี มีคุณอะและจะพาคุณมาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ รับผิดชอบดูแลเรื่องการเงินเอกสารที่จะทำให้ทางรัฐบาลมั่นใจว่าถ้าผู้หญิงคนนี้มาแล้วจะดูแลได้เนี่ยด้วยตัวเองคนเดียวนะ แต่จะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมดนะเพราะสถานภาพของคนที่มีอายุเท่านี้แต่เขามีการงานที่ไม่ได้ดีนักรายได้ไม่ได้ดีนัก ไม่มีบ้านจะอยู่หรืออื่นๆที่ไม่ได้ทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอ่ะก็มีนะแต่นี่โบพูดถึงพูดถึงทั่วๆไปก่อนนะคนกลุ่มเนี้ย เวลาเขารับคุณมาอยู่แล้วเนี่ย คุณก็อาจจะไม่ต้องทำงานเพื่อจะมาช่วยเหลือเขาในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเหมือนแบบว่าเนี้ยโบไม่ได้ทำงานเพื่อมาช่วยเหลือไม่เจอเลยโบทำงานหาเงินมาได้โบก็เก็บของโบเองนะคะก็จะเป็นกลุ่มนี้แล้วกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มที่ อายุมากแล้วประสบการณ์ทำงานเยอะมากมีเงินเก็บเยอะมาก เรื่องความมั่นคงของ การมีชีวิตอยู่ดีมากๆมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งอย่างพร้อมแล้ว แบบเนี้ย เขาก็สามารถที่จะรับผิดชอบดูแลคุณได้แล้วก็ที่เกษียณไปแล้วอีกอย่างเงี้ยเกษียณไปแล้วหลายๆคนก็คงจะรู้กันดีนะเพราะก็ไม่ได้รู้เยอะนะเรื่องนั้นเพราะว่าโบ๊ทอะไม่ได้สนใจที่จะมีสามีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อไง อันนี้คือความคิดส่วนตัวแล้วโบ๊ทก็คงสนับสนุนเหมือนเดิม ให้ ผู้หญิง เลือกผู้ชายที่อายุไม่ได้แตกต่างกันนัก จะมีการ สื่อสารกันการใช้ชีวิตที่ใกล้เคียงกันดีกว่านะอันนี้อันนี้ในความคิดของโบ๊ทนะ แต่ ใครที่ชอบผู้ชายที่อายุมากกว่า เพราะว่า เขามีหลักฐาน รากฐานไม่ใช่หลักฐานรากฐานมั่นคง เรื่องการเงินก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันอะผู้ชายอายุเยอะเขาก็อยากที่จะมีคนดูแล ส่วนตัวเราก็แลกเปลี่ยนกันก็ไปอยู่กับเขาดูแลเขาเขาก็เลี้ยงดูเราอย่างดี ก็โอเคก็ได้แล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ชอบ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย สนับสนุนให้เลือกคนที่มีอายุไม่ต่างกันมากนักนะนี่ก็เป็น กลุ่มผู้ชายว่าแบบไหนที่คุณควรจะเลือก ในการที่มา อยู่ด้วยกันแต่งงานกันแล้วก็มาใช้ชีวิตด้วยกัน ก็ทั่วๆไปก็มีอย่างนี้ ทีนี้ที่พูดพูดไปเนี่ย ก็จะมีทั้งกรณีที่ เข้าข่ายทุกกรณีเลยทุกทุกสิ่งที่บทพูดไปแล้ว แต่ เขามีการเงินที่ไม่ได้ดีนะ พอ คุณเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเนี่ย ก็จะเกิด เกิดเขาเรียกอะไรนะ ความไม่ราบรื่น แล้วคุณไม่เข้าใจไง เพราะคุณมีความคิดว่า ฝรั่งทุกคนเลย หรือผู้ชายต่างชาติทุกคนเลยเนี่ย เขาต้องมีเงิน เพราะเงินค่าเงินของประเทศที่ คุณไปติดต่อ คุณต้องดูไปถึงรายละเอียดเรื่องค่าเงินเลยนะ เอาเป็นว่าค่าเงินของประเทศที่คุณไปติดต่อเนี่ย มากกว่าเงินบาทไทยไง คุณก็เลยมีความคิดว่า เขาจะต้องมีเสมอไง เขาจะต้องมีเสมอ แต่คุณไม่ได้รู้ลึกๆว่า โดยส่วนตัวของเขาเนี่ย เขาเป็นแบบไหน เขาเป็น คนที่อยู่ในกลุ่มที่บดว่าไปว่าเขามี การเงินที่มั่นคงแล้ว มีบ้านมีรถอยู่ ด้วยสบายแล้ว แล้วก็มีการงานที่ดี มีรายได้จากการทำงานที่ดี สามารถจะทำให้ชีวิตอยู่ได้ด้วยดี พอเราไปอยู่กับเขามันก็ดีอะแต่คุณไม่ได้คิดตรงนี้ไง คุณลืมคิดไปว่าฝรั่งหรือ ผู้ชายต่างชาติอะ ที่เขาไม่ได้มีสภาพการเงินแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีอ่ะก็ยังมีนะคุณเหมือนคนไทยแหละ คุณต้องคิดคิดแล้วก็ดูไตร่ตรองดีๆนะ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไง เบื้องต้นก็เกิดจากการที่คุณคุยกับเขาตั้งคำถามเขาแล้วก็ในการที่ติดต่อสื่อสารกัน แล้วสิ่งที่เขาบอกคุณ สิ่งที่มันเกิดปัญหาจากการที่เขาอ่ะมีสภาพชีวิตที่ไม่ได้ดีนัก อันนี้ก็คือในส่วนของคุณภาพชีวิตนะเพราะเคยคุยไปแล้วครั้งหนึ่งนะ มาคุยให้ฟังเล็กๆน้อยๆแล้วกันว่าเออผู้ชายแบบไหนอ่ะที่คุณ น่าจะเลือกอะนะ คนที่อายุเยอะๆเพิ่งจะมาหาผู้ชายฝรั่งที่จะมาเป็นสามีเป็นแฟนเพื่ออยากจะมีคนดีๆสักคนหนึ่งในชีวิตเพื่อเป็นเพื่อนกันบั้นปลายชีวิตเนี่ยคนก็ต้องติดต่อกับคนที่อายุที่ไม่แตกต่างกันมากนักอ่ะจะดีที่สุดนะ จากที่โบ๊ทเห็นหลายๆคนเนี่ยเขาก็เลือกคนที่อายุไม่ได้แตกต่างกันมากเนี่ยเขาจะคุยกันรู้เรื่องมากกว่ามีพี่คนหนึ่งเป็นเพื่อนของคนรู้จักแถวเนี้ยนะแต่เขาเลิกกับสามีเขาไปแล้ว เขาอายุมากกว่าป้าโอ๊ตน่ะน่าจะประมาณห้าสิบเพราะตอนนั้นตอนนี้ป้าโอ๊ตอาจจะห้าสิบแต่ป้าโอ๊ตรู้จักกับเขาหลายปีแล้วอ่ะก็น่าจะมาสักห้าสิบนะตอนนั้นแล้วผู้ชายอ่ะก็อายุน่าจะใกล้ๆเจ็ดสิบอ่ะหรือเจ็ดสิบกว่าก็ไม่รู้ประมาณนี้แหละก็แก่กว่ากันประมาณสิบถึงยี่สิบปีก็มาพอมาแล้วเนี่ยโอ๊ตก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคุยอะไรกันยังไงแบบไหนไม่รู้แล้วผู้หญิงอ่ะก็มาถามว่าถ้าต้องเลิกกันเนี่ยเขาจะได้เงินเท่าไหร่จะเรียกร้องเงินเท่าไหร่ดีโบก็บอกไปว่าทำไมพี่แต่งงานกับเขามาอยู่กับเขาแล้วเนี่ยพี่คิดจะเลิกกับเขาเหรอเขาก็ตอบโบพี่พี่ผู้หญิงอ่ะเขาก็บอกโบว่าเออเขาไม่ได้คิดหรอกแต่เผื่อไว้โบก็เลยตอบเขาไปว่าโบไม่รู้เพราะโบไม่เคยคิดถึงว่าจะเลิกกันอยู่กับมิสเตอร์นี่ไม่เคยคิดว่าจะต้องมีเหตุให้เลิกกับมิสเตอร์เลยนะไม่เคยคิดเลยแต่ว่าถ้าเกิดมีเหตุตรงนั้นขึ้นมาเนี่ยโบก็ไม่ได้อะไรอ่ะเพราะไม่ได้คิดอยากจะได้ของเขาคือโบก็บอกเขาว่าว่าเออไอมาแต่ตัวไอก็กลับแต่ตัวก็ซื้อตั๋วเครื่องบินส่งไอกลับบ้านแล้วกันเพราะไอไม่มีเงินอันนี้ก็บอกเขาไว้อะนะแล้วก็คุยกับที่บ้านไว้แล้วคุยกับน้องไว้น้องก็บอกไม่มีปัญหาเลยถ้ามันเกิดเหตุนั้นขึ้นมาก็กลับไปอยู่บ้านก็อยู่กับน้องได้ก็อาจจะรับสอนภาษาอังกฤษหรือช่วยธุรกิจน้องซึ่งตอนนี้น้องยังไม่มีนะแต่เขาก็มีวางแผนในอนาคตเมื่อเขาเกษียณเหมือนกันว่าเออเขาจะทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะสองคนสามีภรรยาเขาว่าก็สรุปอ่ะโบก็คือถ้าเป็นตัวโบโบก็ไปฝากผีฝากไข้น้องได้ทั้งทางที่โบเป็นคนโตนะแต่โบอะดูแลใครในครอบครัวไม่ได้เลยนะคะก็กลับมาที่พี่ผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่มาติดต่อกับโบอีกเพราะโบก็ตอบเขาไปบอกไม่รู้แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็น่าจะปีหนึ่งมั้งหรือสองปีไม่รู้ถึงสองปีหรือเปล่าอ่ะก็ได้ข่าวว่าได้ข่าวจากเพื่อนของเขาว่าพี่คนเนี้ยได้เลิกกับสามีไปแล้วแล้วก็ได้ค่าชดเชยไปอย่างที่เขาต้องการนะนะก็ไม่ได้มากนักตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้พูดถึงว่าเขาเป็นอะไรยังไงนะมาเล่าให้ฟังตรงนี้เนี่ยมันมันทำให้มองไปถึงตรงที่บอกว่าถ้าเราเลือกผู้ชายที่อายุมากกว่ามากๆเนี่ยจะทำให้เกิดเหตุตรงนี้ขึ้นได้ไงแต่ว่ามันก็มีปัจจัยอื่นๆนะมันไม่ใช่แค่เรื่องอายุอย่างเดียวไงเพราะสุดท้ายเนี่ยก็ได้ยินมาว่าผู้ชายเนี่ยก็ไปเลือกผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าเยอะแบบผู้ชายอายุจะเสร็จจะเสร็จจิบเอ้ยจะเสร็จ ผู้ชายอายุจะเจ็ดสิบอยู่แล้ว แล้วเขาก็ไปเลือกผู้หญิงที่อายุยี่สิบกว่าๆไง ซึ่งก็เห็นเยอะในช่วงอายุแบบนี้ใช่ป่ะเห็นเยอะ เพราะผู้หญิงอายุยี่สิบกว่าๆก็คงดูแลเอาใจใส่ แล้วผู้ชายอายุเจ็ดสิบทำไมจะไม่แฮปปี้ใช่ไหมล่ะ มีผู้หญิงอายุยี่สิบอะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย การที่พี่คนที่เขามาก่อนเลิกรากันไปเนี่ย ก็ต้องพิจารณาถึงตัวผู้หญิงด้วยนะ เพราะว่าจากที่รู้พี่เขาไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำอะไรเลยอะอยู่บ้านอย่างเดียวนะ ก็ไม่รู้เรื่องอันนั้นเป็นเรื่องภายในของเขาก็ทำไมถึงไปกันไม่ได้ยังไง อันนี้ก็ไม่รู้นะ นั่นแหละนะ ก็คือถ้าอายุไม่ได้ห่างกันเยอะ อาจจะแบบสมมติผู้หญิงอายุห้าสิบมีแฟนอายุห้าสิบห้าอย่างเงี้ย สำหรับเราบอกว่ามันคุยกันรู้เรื่องมากกว่าไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณด้วยว่าคุณเป็นคนยังไง คุณเป็นคนขี้เกียจไหม หรือคุณเป็นคนเหมือนกับหนักไม่เอาเบาไม่สู้ไหม แต่หลายๆคนคงไม่ใช่อะนะ จากที่โบ๊ทเห็นน่ะ หลายๆคนก็คงเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ แล้วก็ไม่ได้ขี้เกียจ ไม่เคยไม่ได้เป็นคนที่นั่งกินนอนกินถึงแม้จะมีสามีที่เขามีเงินให้คุณอยู่ได้อย่างสุขสบาย คุณก็คงหาอะไรอะไรทำอยู่เรื่อยๆอะนะ คุณน่าจะเป็นแบบนั้น ขนาดป้าโอ๊ตเองอะโบ๊ทก็ขี้เกียจขี้เกียจนะโบ๊ทไม่อยากทำงานแล้วอะ แต่โบ๊ทก็ยังต้องทำงานอะ เพราะโบ๊ทก็ยังอยากได้เงินมาเก็บเอาไว้เป็นของตัวเองเหมือนกันไง สรุปจบแค่นี้เรื่องผู้ชายแบบไหนที่คุณจะเลือกคุยไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นก่อนที่จะมาคุยถึงเหตุการณ์ของพี่คนนี้นะ คุณก็พิจารณาเอาละกันตามเหมาะสมของแต่ละคนนะคะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ